ครับสวัสดีครับ
ไอเดินไปให้ดูไหม
ก็เดินมาจนถึงหน้าบ้านนะครับ เห็นกระแสน้ำที่ไหลเข้ามาในบริเวณบ้านผมไหมครับ ช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูหน้าหมาเรานิดนึงนะครับ ว่าหมาก็ตามมาส่งผมด้วยนะครับ สวัสดีครับบ้องบ็อก น้องบ็อกสวัสดีครับ วันนี้น้องบ็อกก็มาส่งผมด้วยนะครับอ่าเราก็เห็นนะครับว่าสภาพน้ำสูงครับ ความสูงของน้ำนี่ประมาณนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ของผมเลยนะครับ แล้วก็ยังเห็นสภาพน้ำที่ไหลมานะครับ ที่มันรุนแรงนะครับ ผมก็ต้องไปก่อนนะครับ นี่ผมกำลังจะไปงานของซิปป้าเชียงใหม่นะครับ นี่คือสภาพชุดออกจากบ้านนะครับ แต่จะไปแบบไหนนี่ยังไม่รู้นะครับ ลองดูนะครับ มีสัมภาระไปด้วยนะครับ โอ้โห น้ำแรงมากครับ น้ำแรงครับ น้ำแรงครับ ไม่ไหวแล้วครับ เป็นการไปงานซิปป้าที่ลำบากมากครับ โอ้โห ท่านครับ มันลำบากจริงๆครับ เห็นไหมครับ นี้ซิปป้าต้องเพิ่มค่าตัวให้ผมแล้วนะครับ เพราะว่าผมไปยากมาก น้ำยิ่งกว่าน้ำตกนะครับ ไหลมานะครับ มองย้อนกลับไปด้านหลังจะเห็นเลยนะครับว่า เนี่ยครับ สภาพมันทะเลดีๆนี่เองทะเลดีๆนี่เองนะครับอ้าวโหน้องบล็อกครับน้องบล็อกน้องบล็อกกำลังน้องบล็อกกำลังเฮฮาปาร์ตี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาถ่ายนะครับเอาละครับ ไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ที่ซิปป้านะครับ ดูสภาพน้ำไหลเข้าบ้านสิครับ สุโก้ยครับ พูดได้คำเดียวว่าสุโก้ยนะครับ